มันคืองานไง <laughs> น่าฮักตัวละขวัญ <laughs> น่าฮักอยู่ขวัญ พายเซ่พายเซ่ ออกพื้นที่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ <laughs> ออกพื้นที่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ บุกป่าฝ่าดง <laughs> มาหาคุณยายสามเทื่อแล้วบ่เห็นหน้า พอแต่เห็นหน้านี่ล่ะ บ่ต้องฮู้ดอก มาหายามใดก็บ่เห็นจักเทื่อ นั่น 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 <laughs> นั่น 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 หาแนวมาต้อนมาฝาก มาหาสามเทื่อบ่เห็น สวัสดีค่ะ มาหาสามเทื่อแล้วเด้
บ่
ค่ะ มาเห็นแต่เอื้อยผู้ละนอนอยู่นั่น ไปไสมื้อนั้น ไปโดนกระแตบ่แม่นบ่
เออ
ไปเฮ็ดหยังบ่โดนกระแต
โอ้ย พี่น้องมาหา
เขาว่านวดเป็นบ่ นวดเป็นอยู่บ่ นวดแผนโบราณเป็นบ่
ครับผม โอ้ย ไปอันหาพี่น้องว่าไปนวดให้แหน่เพิ่นว่า
แน่ นวดเป็นบ่
เออ
โอ้ เพิ่นนวดเป็น นวดคลายเส้นนี่บ่ หรือว่านวดรักษา
นวดคลายเส้นซื่อ
ๆ ก็มาหาเอื้อยสองเทื่อเนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็ได้ของมาต้อน อาจจะเบิ่งเอาก็บ่เป็นหยังดอก นั่นซื่อๆ อ่ะ นั่นล่ะ <laughs> บ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุแม่นบ่เพราะว่ามายามใดบ่เห็นกันจักเทื่อ
บ่
ก็คือทาง อบต. เพิ่นออกสำรวจ เพราะว่าทางโครงการในจังหวัดเขาให้เบิ่งซอยในพื้นที่เฮา ว่าผู้ใดแหน่เป็นตาอันต้องการความช่วยเหลือนั่นนี่ อันผู้บอกมานี่แม่น <coughs> ไผเนาะ สมาชิก อบต. ตัวเพิ่นบอกชื่อมา ก็เลยได้นำมาหานี่ล่ะ แล้วมาเบิ่งแล้วก็ เออ ก็พออยู่พอหยังอยู่ดอก ค่อยๆ อยู่ไป เพราะว่ามันมีคนที่เดือดร้อนกว่าเฮานี่สูงสุดอยู่ผู้หนึ่ง เอื้อยอยู่บ้านโนนกระแต อันนั้นไปอยู่ศาลาประชาคม <laughs> กับหลานน้อย ตอนนั้นพวกหนูต้องไปซอยอย่างเต็มที่ ทางนี้ก็เลยซื้อของมาฝากเป็นเบื้องต้นก่อน หรือมีหยังอยู่บ่ มีหยังสิบอกอยู่บ่ มีความในใจบ่
โอ้ย คิดอยู่นั่นแหละ
เพราะว่าสิต่อเนื่องอยู่นั่นนะ
มันตีเถียง นี่อยากได้
อยากซ่อมเฮือนบ่
อยากได้อันสังกะสีใส่ตะนี่เนาะ
อยากซ่อมเฮือน สังกะสีจักบาท
บ่ฮู้คือกันแหละ
ใส่ตัวนี้นี่บ่
เออ
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวมันสิมีโครงการต่อเนื่องอยู่ อยู่ไปก่อน เพราะว่ามันทันได้หน้าฝนดอก เดี๋ยวถ้าแม่นจั่งใดจังหวัดเพิ่นมีโครงการต่อเนื่องออกมา หนูสิบอกว่าขอซ่อมบ้านของผู้นี้เด้อ นางคำสะใจเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะซ่อมบ้านให้
เพิ่นมาเบิ่งให้แหน่ จังว่านี่ นี่ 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 นี่
บ่ต้องเบิ่งเลยหนูเบิ่งว่าจะขอให้ว่าบ่มีผัวเนาะ อยู่กับน้องสองคน กับหลานบ่ หลานชายบ่ เขาอยู่นี่บ่
ก็ลูกผู้นั้นล่ะ กันมานอนเป็นหมู่อยู่นี่ล่ะ
ลูกผู้ใด
ลูกเถียง ลูกน้องชายเถียง
โอ้ หมายความว่าลูกผู้อื่น โอ้ บ่แม่นของเฮา แปลว่าอันอยู่สองคนเอื้อยน้องเนาะ เออ
แต่ว่าเพิ่นมาหามื้อนั้น เพิ่นมาหาอีหยัง เฮาคือบ่ฮู้อีหยัง
บ่ฮู้แล้ว บ่เห็นจักเทื่อ เบอร์โทรก็บ่มี ติดต่อก็บ่ได้ ให้ขวัญต้องถามลูกหลานว่า ขอสำเนาบัตรลาวมาแหน่ คือว่าบ่เห็นก็จริงอยู่ แต่บ่ปะถิ่มหั้นนะ ไหนๆ เพิ่นบอกมาเบิ่งแล้วก็ต้องออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่งแล้วติดต่อบ่ได้ก็ต้องพยายาม บ่ทันปะถิ่ม มื้อนี้ได้เห็นหน้าแล้วก็เลยตัวนี้มาฝากเบื้องต้นก่อนค่ะ เอื้อยลาว ลาวอยู่สองเทื่อแล้วนี่ มาพ้อแต่ผู้นี้ แต่ว่าผู้นี้บ่ทันได้พ้อ ผู้เขาบอกชื่อมา ในเมื่อพ้อมื้อนี้แล้ว คันอยากให้ซ่อมแซมบ้านให้ หนูสิเอาไว้ในข้อมูลเด้อ เดี๋ยวทางจังหวัดเพิ่นบอกว่ามีงบประมาณอยู่เด้อ ให้ซ่อมได้ ก็สิได้ของเอื้อยรับเบี้ยผู้พิการเนาะ อันนี้ก็ผู้สูงอายุเนาะ ผู้สูงอายุทั้งสองแม่นบ่ เดี๋ยวสิไปบอกให้พ่อชอบฟังเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ ไป เดี๋ยวสิไปต่อก่อน ไปทางหน้าเรื่อย ไปเรื่อยๆ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สุขเจริญเจริญ